สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่ท่อน้ำ Chevrolet Corolado ตาสองชั้นนะผม
ตาสองชั้นดูตา
อันนี้เราจะ ทากาวก่อนนะ ทากาวที่ตัวท่อก่อน ท่อสองตัวท่อก็มีผุบ้าง
ท่อก็ผุแล้ว
แต่ก็ยังมีบาร์อยู่นะผม กาวเราก็ไม่ค่อยอยากจะออกเท่าไหร่ มีพุ่งใส่หน้า อ่ะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะหรือทาด้านบนก่อนทาด้านบนก่อน ทาตัวยากก่อนครับผม ทำไมไม่ค่อยติดท่อเหล็กเลย แต่ติดมือคนดีมากเลย ท่อไม่ค่อยติดนะ มันเห็นคนทาไหมนะ คนถ่ายมันเห็นคนถ่ายไหมนะ
ท่อมองท่อตัวนี้มองไม่เห็นอะ มองไม่ชัดว่ะ
อ่ะดู อ่ะดูดิถ่ายนี่ดิ แล้วเราก็ทาที่ปลายท่อหน่อย ฝั่งนี้ด้วย ลองฝั่งเลย เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ท่อแล้ว เช็ดมือก่อน
หมอบอกให้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยเหรอ
อืม โอ้ซิดมากเลยอะ
อืม
สายยาวไปหรือเปล่าวะ ท่อยาวไปหรือเปล่าวะ เอา ใส่ไม่ได้ อย่าบอกนะต้องใส่ข้างล่าง
ข้างวางนั่นแหละ มันต้องใส่ข้างล่างก่อนดิ มันต้องใส่ข้างบนก่อนดิ
อืม เออ
ต้องใส่ล่างใส่ล่างมันตรงไง
มันก็ มันก็ไม่น่าจะใส่ยากนะ ท่อมันผุอ่ะ ท่อมันผุมันเป็นเงี้ยงอ่ะ เอายังไงต่อละทีนี้ ทีเนี้ยมันมันไม่ราบรื่นไงท่อมันผุ มันก็เป็นเหมือน
ไอ เอาครีมล็อกบี้บี้หัวมันอ่ะหัวมันบานอ่ะไอที่ผูกอ่ะเห็นไหม มันใส่ไม่ได้หัวมันบาน หัวมันบานอ่ะส่องดูตะเกียเอาครีมล็อกบี้หัวมันลงหน่อยนึง
เดี๋ยวใจเย็นหาวิธีอยู่
มันก็ใส่ไม่ได้ดิหัวมันบานอะไอที่มันเป็นมันผุอ่ะ
เราต้องมีวิธีสิ ไขควงเล็กมา ไขควงเล็กมา
อืม
ขึ้นสิ
ครีมล็อกบี้เอาครีมเหลืองบี้บี้หัวมันลงหัวมันบานอ่ะ ได้ยัง
เอาเรื่องอยู่แฮะ
สี่โมงอะ
โอเค เอา รีวิวใกล้ๆ สวยงาม จบแล้ว มาอยู่หน้าเครื่องมีไฟให้มันดีๆนี่ มันเห็นข้างล่างไหมล่ะ มาถ่ายหน้าเครื่องดีๆ ก้มลงไปดิ เออ
แค่นี้เอง
นั่นแหละ จะใส่ยากตรงด้านบนนะ ปลายมันผุ มันเป็นเหมือนหนามทิ่ม ได้ใส่ยาก